งานนี้หมอปลาเก็บไม่ไหวเผยน้องชมพู่มาเข้าฝัน ขอให้ช่วย โดยก่อนหน้านี้ หมอปลาและลุงพลได้เดินทางไปยังจุดพบศพของน้องชมพู่ โดยหมอปลาและลุงพลได้นั่งอยู่ที่จุดพบศพ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก จุดธูปสิบหกดอก กล่าวนะโมสามจบ และบทชุมนุมเทวดา หลังจากนั้นหมอปลาก็ได้กล่าวอธิษฐานกับวิญญาณของน้องชมพู่ว่า วันนี้หมอปลาและลุงพลได้มาทำตามสัญญาที่หนูไปเข้าฝันหมอไว้ จึงให้ลุงพลพาหมอมาในวันนี้ ซึ่งหมอขอให้หนูอยู่เป็นนางฟ้าตัวน้อยๆบนสวรรค์ และอยากมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ซึ่งตนไม่ได้มีเจตนาลบหลู่ เพียงแต่ทำตามความฝันที่น้องชมพู่ไปเข้าฝัน หลังจากนั้นหมอปลาก็ได้ปักธูปที่บริเวณจุดพบศพของน้องชมพู่ หลังจากที่ปักธูปเสร็จก็ได้เปิดเผยว่าการที่จุดธูปสิบหกดอกนั้นหมายถึง สิบหก ชั้นฟ้าให้เทวดาบนฟ้า คือน้องชมพู่ได้รับรู้ว่าหมอปลามาหา ไม่ได้มีเจตนามาทำเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์ ซึ่งตนได้ฝันถึงน้องชมพู่หลังจากกลับจากหมู่บ้านกกอก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ โดยในฝันน้องชมพู่บอกว่าอยากให้ช่วยลุงพล และถ้าน้องชมพู่อยากเกิดเป็นมนุษย์อีก ครอบครัวตนก็ยินดีที่ให้น้องชมพู่เกิดเป็นลูกของตน เพราะตนเชื่อเหลือเกินว่าคนไทยทั้งประเทศที่ติดตามข่าวก็ได้ทำบุญให้น้องชมพู่ไม่เว้นแต่ละวัน ซึ่งถ้าน้องได้บุญเยอะและอยากจะเกิดตนและครอบครัวตนยินดีต้อนรับให้น้องชมพู่มาเกิด ซึ่งตนรู้สึกเมตตาน้องชมพู่ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้มาบ้านกกอก และถ้าถามว่าทำไมตนต้องปกป้องลุงพล ตนก็ไม่รู้เหตุผลเพียงแต่เหมือนผูกพัน และทำตามความฝันที่น้องชมพู่มาบอก และตนรู้สึกสงสารลุงพล รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้คือผู้บริสุทธิ์และจะช่วยเหลือลุงพล หมอปลากล่าวต่อว่าสำหรับเรื่องที่จะให้น้องชมพู่กลับมาเกิดในครอบครัวตนนั้น ถ้าครอบครัวของน้องชมพู่จะไม่เข้าใจก็แล้วแต่มุมมองของเขา แต่เจตนาของตนนั้นเพียงอยากให้น้องชมพู่มาเกิด เพราะตนก็อยากจะมีลูกมานานแล้ว และยินดีถ้าน้องชมพู่มาเกิด และตนไม่ได้สร้างหรือแต่งเรื่องความฝัน เพราะเป็นฝันที่ดีสำหรับตน รวมถึงไม่ได้ทำให้ตนกลัว อย่างไรก็ตามวันนี้ตนมาถึงจุดที่น้องชมพู่เสียชีวิต แต่ก็สัมผัสอะไรไม่ได้เลย และตนจะขึ้นมาจุดพบศพเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าตนได้มาบ้านกกอกอีก ตนก็คงจะเข้าแค่บ้านลุงพล และผู้ใหญ่บางคนในหมู่บ้านเท่านั้น หลังจากให้สัมภาษณ์หมอปลาและลุงพลได้คุกเข่าก้มหัวแตะพื้นดินบริเวณจุดพบศพให้พระแม่ธรณีรับรู้ว่าเราสองคนเมตตาและรักน้องชมพู่สุดท้ายหมอปลาได้ฝากถึงคนที่สงสัยว่าหมอปลาจะทำพิธีอะไรแปลกๆก็ให้ไปดูภาพเต็มๆได้ที่ช่องอมรินทร์และยืนยันว่าไม่ได้ทำพิธีใดๆในวันที่ สาม สิงหาคมที่บ้านลุงพลนอกจากจะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้ว การสร้างบ้านวันนี้มีคนบริจาคทรายหินอย่างละสิบคิวมาให้ เพื่อใช้ในการก่อสร้างบ้าน รวมทั้งวันนี้ได้มีการเทปูนรอบบ้าน เพื่อใช้เป็นทางเดินรอบบ้าน ส่วนการสร้างบ้านส่วนอื่นยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม เนื่องจากวันนี้มีแขกมาที่บ้านจำนวนมาก ทีมข่าวได้สอบถามนายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่ได้เปิดเผยว่าวันนี้ก็ดีใจที่มีคนมาให้กำลังใจรวมทั้งหมอปลาก็มาซึ่งมีคนมาให้กำลังใจเยอะมากส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะหมอปลามาตนดีใจจนเกินคำบรรยายที่ไม่คิดว่าคนที่อยู่หมู่บ้านเล็กๆอย่างตนจะมีคนมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ส่วนที่หมอปลาได้นำนักกฎหมายมาคุยด้วยตนก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีส่วนตัวไม่ได้ติดใจอะไรสื่อนั้นมากที่นำข้อมูลตนไปเสนอโดยไม่ได้นึกถึงความเป็นจริงส่วนตัวก็ปล่อยวาง ส่วนเรื่องอาหารที่หมอปลาทำตนคิดว่าตามความเชื่อก็คงคิดว่า กล้วยบวชชีก็คงจะทำให้อะไรกล้วยๆง่ายๆส่วนผัดพริกแกงก็ต้องโขลกต้องตำให้แหลกละเอียดเหมือนการตีงูต้องตีให้ตายส่วนเรื่องสตอหมอปลาตักให้กินก็บอกว่าให้เหมือนกับสามก๊กที่มีการต่อสู้วางแผนกันอย่างยาวนานส่วนรสชาติก็อร่อยส่วนตัวได้กินกับข้าวก็ช่วงบ่ายแล้วไม่ได้กินข้าวแต่เช้าซึ่งวันนี้ก็วูบไปพักหนึ่งส่วนเรื่องป้ายต่อต้านหมอปลาตนไม่ก้าวล่วงเป็นสิทธิส่วนบุคคลส่วนตัวรู้สึกว่าไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้คนทางประเทศใครจะไปก็คงไปได้ส่วนเรื่องบ้านคืบหน้าไปมากแล้วมีกล้องวงจรปิดด้วยตนก็สบายใจหากเรื่องนี้จบลงด้วยดีลุงพลยกมือไหว้ระบุว่าตนขอขอบคุณที่คนมาช่วยเหลือกับครอบครัวตนขอให้อานิสงส์นี้ย้อนกลับไปร้อยเท่าพันเท่ามากกว่าที่ตนได้รับ ตำรวจวัดบันไดบ้านชมพู่เทียบความชันเขาไขปริศนาน้องชมพู่เดินตายเองได้หรือไม่ โดยเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาตำรวจชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่ชุดรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เดินทางมาที่บ้านของน้องชมพู่เพื่อวัดองศาความชันของบันไดบ้านและแคร่เพื่อใช้เปรียบเทียบข้อมูลเดิมที่เคยขึ้นไปวัดความชันบนเขาภูเหล็กไฟ ตรวจสอบว่าน้องชมพู่จะสามารถเดินขึ้นไปเองได้หรือไม่ ซึ่งวันนี้พ่อและแม่ของน้องชมพู่ได้ให้ข้อมูลว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นบันไดด้วยตัวเองได้ ส่วนเตียงแคร่หน้าบ้านนั้นน้องชมพู่ไม่สามารถปีนด้วยตัวเองได้ แต่ต้องใช้ตั่งตั้งรองขาจึงจะสามารถปีนขึ้นได้ โดยลักษณะการปีนจะต้องขึ้นบนตั่งและนอนคว่ำหน้า ใช้หน้าอกขึ้นแคร่และขาป่ายปีนทีละข้าง จากการที่ตำรวจได้วัดบันไดบ้านของน้องชมพู่พบว่าบันไดมีความสูงจากพื้นชั้นล่างในแนวดิ่ง สองเมตร แปดสิบเซนติเมตร และความชันของบันไดมีความชัน สี่สิบห้า องศา ระยะห่างของบันไดแต่ละขั้นสูงอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก เซนติเมตร ระยะทางของบันไดไม้ทั้งหมด สามเมตร สิบ เซนติเมตร ซึ่งเป็นระยะของบันไดไม้จากชั้นสองถึงชั้นหนึ่ง และต่อด้วยบันไดปูนชั้นหนึ่ง มีระยะทาง หนึ่งเมตร แปดสิบ เซนติเมตร เป็นระยะที่วัดจากพื้น ส่วนแคร่มีความชัน เก้าสิบ องศา ความสูง หกสิบ เซนติเมตร แต่เมื่อนำตั่งที่มีความสูง ยี่สิบสาม เซนติเมตร มาตั้ง ความสูงของแคร่จะเหลือแค่ สามสิบเจ็ด เซนติเมตร ซึ่งเป็นความสูงที่น้องชมพู่พอจะปีนได้ สรุปก็คือถ้าเทียบความชันบันไดและแคร่เทียบกับอุปสรรคเขาเหล็กไฟ โดยถ้าเทียบกับบันไดบ้าน ความชัน สี่สิบห้า องศา เมื่อเทียบกับเขาเหล็กไฟจุดที่หนึ่ง สามสิบ องศา เขาเหล็กไฟจุดที่เจ็ด สามสิบสาม องศา เขาเหล็กไฟจุดที่สอง และสาม สามสิบห้า องศา เขาเหล็กไฟจุดที่เก้า สี่สิบสอง องศา เมื่อเทียบกับแคร่ เก้าสิบ องศา เขาเหล็กไฟจุดที่ห้าและสิบเอ็ด สี่สิบหก องศา เขาเหล็กไฟจุดที่หก สี่สิบแปด องศา เขาเหล็กไฟจุดที่สี่และแปด ห้าสิบ องศา เขาเหล็กไฟจุดที่สิบ หกสิบ องศา อย่างไรก็ตามตำรวจสภ.กกตูมได้นำสำนวนคดีการสอบปากคำเพิ่มเติม มาให้แม่ของน้องชมพู่เซ็นชื่อเพิ่มเติมด้วย โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปประชาชนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า ลูกผมห้าเดือนยังปีนขึ้นไปเอาข้าวเปลือกให้ไก่ได้เลย อย่ามาตอแหลถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดู บันไดบ้านผมห่างกว่านี้อีก ความคิดเห็นส่วนตัวเรื่องขึ้นบันไดขึ้นได้หรือไม่ได้ ช่างมันเถอะนะ ช่วงเวลาที่น้องหาย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแรก ทำไมถึงหาน้องกันไม่เจอ พวกคุณหากันยังไงสงสัย ขนาดขวบครึ่งเดินได้ก็ปีนได้ละ พัฒนาของเด็กเขาทำได้ แม่บอกทำไม่ได้แปลกมากๆ แต่ขึ้นเขาเองเป็นไปไม่ได้แน่ๆ แต่จัดฉากเก่งทั้งครอบครัวเลย ตอนแรกตาไม่ร่วมด้วย แต่ตอนนี้ร่วมด้วยละ ตำรวจ น่าจะเอาไปจับเข้าเครื่องจับเท็จได้แล้วนะ ครอบครัวบาปหนากันจริงๆ ทำให้คนในหมู่บ้านเดือดร้อนกันไปหมด ทั้งคนหมาแมวหนูยังเดือดร้อนไปด้วย ถ้าขึ้นเองเด็กต้องปีนป่ายต้องมีลมลุกคลุกคลานเนื้อตัวกางเกงมอมแมม เล็บมือเล็บเท้าคงถลอกปอกเปิก แต่ทำไมสภาพศพมีแค่รอยริ้วๆด้านหลัง ต้องทำท่าไหนขึ้นเขาถึงมีริ้วรอยแค่นั้น หลานเราแค่ขวบกว่าเพิ่งเดินได้ยังเดินไม่เก่งด้วยซ้ำ ทำไมขึ้นบันไดบ้านได้เป็นไปไม่ได้ที่เด็กสามขวบจะขึ้นไม่ได้ ยอมรับสักทีนะแม่ ให้ตำรวจเขาปิดคดีเถอะ สงสารตำรวจเขา โอ้ยลูกชายที่บ้านก็สามขวบ แค่เตียงนั่งเล่นหน้าบ้านลูกก็ขึ้นเองลงเอง บันไดบ้านก็ขึ้นเอง ทำไมเด็กสามขวบจะขึ้นเองไม่ได้ จะเอาเรื่องขึ้นบันไดขึ้นเตียง มาเปรียบกับขึ้นเขามันคนละสถานที่เลย ขึ้นเขาผู้ใหญ่อย่างเราเราก็ยังเหนื่อยเลย ถ้าคนที่ไม่คุ้นเคยกับการขึ้นภูเขา